สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคอมเมนต์มาจากเพจบัญชีภาษีสำหรับผู้ประกอบการขั้นเทพนะฮะเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องที่เขาเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องภาษีเลยนะครับช่วงนี้ก็คือผมอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของภาษีจำนวนมากนะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องของความเสียหายจากการที่เราไม่รู้ภาษีหรือเราทำภาษีผิดพลาดไปเนี่ยก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นเสียตังค์นั่นเองนะฮะเราไม่อยากเสียเงินหรอกก็มีหลายท่านเข้ามาคอมเมนต์นะฮะผมจะเลือกมาสัก สองสามคอมเมนต์สี่คอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะคนนี้บอกอย่างนี้ครับตอนเรียนก็เรียนแต่โครงกรวรรณคดีสูตรคณิตศาสตร์ที่ไม่ได้เอาไปใช้ไม่มีสอนพวกนี้เป็นวิชาพื้นฐานทำไมเราโง่เรื่องพวกนี้เขากำลังจะบอกอย่างไงอาจารย์เจี๊ยบตอนเรียนก็เรียนแต่โครงกรวรรณคดี
อา ประวัติศาสตร์
เออ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เอาไปใช้จริง
อืม ค่ะ
แล้วก็สอนคณิตศาสตร์ชั้นสูงคณิตศาสตร์ที่มันดูยากๆอะไรประมาณนะย้ายสมการอาจจะได้ใช้บ้างนะแต่ว่ามันก็มีคณิตศาสตร์อีกหลายๆอย่างเลยที่เรียนแล้วไม่ได้เอาไปใช้อ่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่เอาเวลาที่ต้องเรียนไอ้พวกนี้ที่ไม่ได้เอาไปใช้แล้วเอามาเรียนเรื่องภาษีที่มีความจำเป็นอะไรประมาณนี้นะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าคุณโตขึ้นมาคุณจะไปทำอาชีพอะไรไงเราก็เลยต้องสอนให้คุณเรียนรู้เยอะๆไว้ก่อนนะ
ค่ะ อา เรียนหลาย ๆ ด้าน
ท่านนี้มาบอกครับคนที่ถูกรางวัลชิงโชคเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าเขาจะต้องเสียภาษีอะไรบ้างเขาจะรู้หรือเปล่าคือผมเคยอัดคลิปเรื่องของการถูกสลากกินแบ่งกับการถูกรางวัลชิงโชคว่ามีการเสียภาษีต่างกันคนนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยชาวบ้านทั่วๆไปอ่ะได้รางวัลได้โชคอะไรมาเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าเขามีหน้าที่เสียภาษีหรือไม่เสีย
ค่ะ
และต้องเสียแบบไหนเนี่ยเออท่านนี้ก็บอกมานะครับต่อไปครับคนไทยจะมีกี่คนที่รู้เงื่อนไขอย่างนี้บ้างกลายเป็นคนทำผิดกฎหมายกันไปหมดเลยหรือจะต้องไปเรียนเรื่องนี้กันทั้งประเทศคือกำลังจะบอกว่าเราไม่อยากทำผิดกฎหมายกันหรอกแต่ว่าก็เราไม่รู้ไงเราก็เลยมีโอกาสพลาด
ค่ะ
อ่าคนนี้เขาบอกอ่าอีกคนนึงนะเขาบอกอย่างนี้ครับเท่าที่ดูคลิปของอาจารย์มาคนที่โดนภาษีเยอะๆหลายๆเคสมักเป็นคนรวยมากหมายความว่าแม้แต่คนรวยๆเองก็ไม่มีความรู้เรื่องภาษีเลยเหรอคะอ่าโอ้มีหลายมุมมองนะอาจารย์เจี๊ยบมีมุมมองไงเรื่องภาษีมันมีความจำเป็นไหมแค่ไหน
เอ่อ ในมุมมองของทางเจี๊ยบเองนะ เจี๊ยบมองว่ามันมีความจำเป็นต่อทุกคนในประเทศเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าทุกคนในประเทศเนาะ หลังจากที่เรียนจบกันไปก็ต้องไปหารายได้กัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องรู้ค่ะว่ารายได้ประเภทไหนต้องเสียภาษี รายได้ประเภทไหนไม่ต้องเสียภาษี
อืม
แล้วการได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีหรือไม่ต้องเอามาเป็นฐานในการคำนวณภาษีนั้นมีประเภทอะไรบ้าง
อืม ควรต้องรู้
ซึ่ง ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์บางคนบอกว่าต้องรู้ว่าต้องเสียภาษีนะ แต่เท่าไหร่หรอถึงจะเสีย คือบางคนก็ไม่รู้
อืม
นะคะ หรือไปทำงานมาแล้วจะมีรายได้ละ จะต้องเสียยังไงก็เป็นข้อกังวลใจด้วยความที่ไม่รู้บางทีเป็นเรื่องง่ายๆที่สามารถทำด้วยตัวเองได้
อืม
โดยไม่ต้องไปพึ่งนักบัญชีนักกฎหมายมากนัก
อืม
นะคะ ทำเองได้เลยอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปเสียเงินเพื่อที่ไปจ้างนักวิชาชีพต่างๆ เพราะว่าบางคนก็ไม่ไม่รู้เรื่องเลย พอไปถึงก็ไปโดนหลอกอีก
อืม
<chuckles> เป็น
โดนสองเด้งสามเด้งไป
ใช่ ใช่ค่ะไปโดนหลอกว่าเฮ้ยอันเคสนี้มันเป็นเคสที่ทำยากนะ ต้องจ่ายเงินแสนหนึ่งห้าหมื่น มันก็เป็นภาระกับประชาชนบางกลุ่ม
อืม อืม
นะคะที่เขาไม่รู้จริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางเรื่องเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองเลยเพราะพี่สรรพากรเองก็มีหลายๆคนที่จิตใจดีพร้อมจะแนะนำพร้อมให้คำปรึกษาแต่ด้วยความที่ไม่รู้นี่แหละค่ะเลยไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร
อืมโอเค
ค่ะ
ในมุมมองของผมนะ จากการที่ผมไปเป็นวิทยากรให้กับนักศึกษาในหลาย ๆ ที่นะฮะ ก็ถ้าไปในส่วนของเด็กบัญชีที่เรียนบัญชีกันเนี่ย ผมก็พูดเรื่องภาษีบัญชีกับเขารู้เรื่องแหละ เพราะว่าเขาเขาเรียนมา
ค่ะ
แต่มีบางครั้งที่ผมไปสอนในในบางสาขา เช่น นาฏศิลป์ วิศวะ ก็ได้ข่าวมาว่าเขาไม่ได้เรียนเรื่องภาษีมาเลย ผมก็เลยมีข้อสงสัยว่า เฮ้ย แล้วเด็กทั่ว ๆ ไปหรือเด็กมัธยมปลายเนี่ย
วิชาชีพอื่นๆ
เออเขาเขาได้เรียนภาษีกันตอนไหนอะได้เรียนภาษีในตอนมัธยมต้นไหมหรือมัธยมปลาย หรือไปเรียนตอนมหาลัยปีหนึ่งแต่เท่าที่รู้คือมีบางสาขาอาชีพไม่ได้เรียนภาษีมาเลย
อ่าค่ะ
เมื่อไม่ได้เรียนภาษีมาเนี่ย เวลาที่จบไปทำงานแล้ววันหนึ่งอยากจะไปเป็นผู้ประกอบการ ก็ไม่ได้รู้เรื่องภาษี ตั้งแต่เรื่องการเปิดบริษัทการมีหน้าที่เสียภาษี หรือตอนจะปิดบริษัทจะมีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าเกิดทำผิดขั้นตอนอาจจะทำให้เสียภาษีมหาศาล
ค่ะ
ซึ่งก็น่ากลัวมากว่าง่ายๆนะ ไม่ว่าคนรวยหรือคนจนนี่จริง
ใช่
ๆ แล้วควรจะต้องรู้เลย
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าภาษีมันมีหลายชนิดหลายประเภทมากๆเลยนะคะบางคนเองเนี่ยคิดว่าตัวเองได้เสียภาษีแล้วดด้านนี้แต่กลับไปโดนประประเมินภาษีอีกภาษีหนึ่ง
อืม อืม
นะคะแล้วกว่าจะถูกประเมินภาษีก็ผ่านไปหลายปีแล้วแล้วก็มีค่าปรับมีเงินเพิ่มที่ต้องเสียย้อนหลังอีก
อืม
นะคะมันก็คือภาระเนาะแต่ถ้าเกิดวันนี้ค่ะทางเจี๊ยบเองเนี่ยมองว่าหากเรายัดในเรื่องของภาษีเนี่ยเข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับต้นเลยเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ประชาชนในประเทศไทยเนี่ยได้รู้ว่าตัวเองจะต้องมีหน้าที่ต้องเสียภาษี
อืม
ภาษีอะไรบ้างเสียเมื่อไหร่เสียเท่าไหร่นะคะเพราะเดี๋ยวนี้ค่ะการทำธุรกิจเนี่ยมันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ดังนั้นเด็กๆโดยทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเอาสินค้ามาวางขายในโลกออนไลน์ได้ทั้งหมดเลย
อืม อืม เป็นนายตัวเอง
เป็นนายตัวเองขายผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขายเสื้อผ้าขายครีมขายอะไรมีเยอะแยะมากมายเลยแล้วก่อให้เกิดรายได้พอก่อให้เกิดรายได้เด็กๆก็ยังจะไม่ทราบเลยแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองบางท่านนะคะก็ยังไม่ทราบเลยว่าตัวเองจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่เสียภาษีอะไร
เออ อืม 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 อืมอืมหรือจริงๆแล้วผู้บริหารประเทศมองว่าคุณยังเด็กอยู่คุณยังไม่เหมาะที่ในการหารายได้หรือเปล่า ก็เลยยังไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องภาษี
แต่มันกีดกันกันไม่ได้ไงฮะอาจารย์ในการหารายได้
แต่โลก แต่โลกยุคใหม่กับโลกในอดีตมันไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นเด็กมันควรจะต้องมีความรู้ในเรื่องของภาษีที่จะต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขา หรือสนับสนุนให้เขาได้มีโอกาสเป็นสตาร์ทอัพหรือเป็นผู้ประกอบการโดยเร็วก็ได้ก็โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะจะยังคงใช้หลักสูตรเดิม
อาใช่ค่ะ
รอให้ไปถึงเรียนจบมปลายก่อนค่อยไปเรียนคณะบริหารธุรกิจถึงจะได้เรียนภาษีแบบนี้ก็ไม่แฟร์แล้วเพราะบางทีคุณเรียนทนายความคุณคุณเรียนภาษีอยู่แล้ว คุณเรียนบัญชีคุณเรียนภาษีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเรียนวิศวะ คุณเรียนสถาปนิก คุณเรียนหมอ คุณเรียนประมงคุณเรียนเกษตรกรรมคุณอาจจะไม่ได้เรียนภาษีอะแต่ว่าวันหนึ่งคุณจะต้องไปเป็นผู้ประกอบการอะคุณจะ
ใช่ใช่
คุณจะทำยังไงกับธุรกิจคุณที่ไม่ให้ได้รับความเสียหายจากการที่ไม่รู้เรื่องภาษี
ใช่ค่ะ
หรือจริงๆอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะอาจารย์
เขามีสอนอยู่ในระดับมต้นมปลายแล้วแต่ว่าบังเอิญเราสองคนน่ะไม่ตั้งใจเรียนเราก็เลยไม่รู้ว่าเขามีการสอนภาษีหรือเปล่าหรือคนที่มาเม้นเนี่ยตอนที่คุณเรียนอยู่ตอนมต้นมปลายเขาสอนนะแต่คุณไม่ได้เรียนคุณก็เลยมามาโบ้ยหรือเปล่าว่าไม่มีการสอน
อย่างนี้ดีไหมคะอาจารย์อาจารย์ได้เรียนเมื่อไหร่คะภาษี
เท่าที่ผมจำได้นะผมเรียนตอนเป็นเด็กบัญชีแล้วอะเด็กบัญชีมันต้องเรียนภาษีอยู่แล้วไง
ก็คืออาจารย์เรียนปวชบัญชีเพราะฉะนั้นเทียบเท่าก็คือม สี่ อาจารย์ก็ได้เรียนบัญชีเพราะว่าตัวเองเลือกสายบัญชีเลยได้เรียนภาษี
อืม ครับ
ค่ะสำหรับเจี๊ยบเองค่ะเจี๊ยบก็ปวชหนึ่งบัญชีเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราเข้าปวชเราก็ถูกบังคับให้เรียนภาษีอยู่แล้วเพราะเราเป็นวิชาชีพด้านนี้
ครับ
แต่ท่านอื่นๆล่ะคะที่คุณพากันไปในสายวิชาชีพอื่นคุณได้เรียนภาษีกันเมื่อไหร่เอ่ย
อืม
นะคะถ้าใครที่ยุคนี้สมัยนี้ด้วยเนาะลองคอมเมนต์ให้บอกหน่อยนะคะว่าได้เรียนภาษีกันเมื่อไหร่ซึ่งเราเองเนี่ยเจี๊ยบเองเจี๊ยบก็อยากจะให้ทุกคนได้เรียนภาษีตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพราะตอนนี้ความเป็นผู้ประกอบการการทำธุรกิจมันเกิดขึ้นเร็วหลายช่วงอายุ
โอกาสมันมาเร็ว
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเมื่อโอกาสมาเร็วประชากรประเทศไทยก็ควรจะต้องรู้เรื่องภาษีจะได้ไม่โดนภาษีย้อนหลังแล้วก็จ่ายภาษีได้ถูกต้องตามที่กรมสรรพากรเขาอยากให้คุณจ่าย
ใช่ค่ะเพราะบางท่านไม่มีเจตนาจะหลบเลี่ยงภาษีแค่คุณไม่รู้
อืม